ทักษิณจัดเบิร์ธเดย์ล่วงหน้าคนใกล้ชิดร่วมงานแน่น เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมผู้สื่อข่าวรายงานจากพรรคเพื่อไทย พท.ว่าช่วงค่ำวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาได้มีการจัดงานเลี้ยงวันคล้ายวันเกิดปีที่ 75 ล่วงหน้าให้แก่ นายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีที่โรงแรมพูแมนคิงพาวเวอร์กรุงเทพมหานคร รางน้ำ โดยมีเฉพาะคนใกล้ชิดเข้าร่วมงานอย่างหนาแน่น อาทิ นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ อดีตนายกรัฐมนตรี นางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ น้องสาวนายทักษิณ นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รอ.ธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายสุวัฒน์ ลิปตพัลลภ ประธานพรรคชาติพัฒนา ชพน.นายพิชัย นริพพันธ์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน รวมถึงนายอัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา ประธานกรรมการบริหารของบริษัทคิง พาวเวอร์ ซึ่งเกิดวันเดียวกับนายทักษิณมาร่วมงานด้วย โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่น มีการร้องเพลงอวยพรวันเกิดและให้นายทักษิณเป่าเค้ก นายกเบี้ยวเข้ารับทราบข้อกล่าวหาเหตุโดนร้องเรียนจัดงานบวชหวังผลการเมืองทางอ้อม กกต.ปทุมเชิญนายกทต.ธัญบุรีรับทราบข้อกล่าวหาแจงสรุปผลสอบได้เพียง 35 วันส่งกกต.กลาง จากกรณีนายชนะรานุรักษ์เลขาธิการคณะกรรมการลูกปทุมต้นแบบต้านโกงได้รับเรื่องร้องเรียนการซื้อเสียงและมีผู้เข้าร้องเรียนพร้อมหลักฐานจึงนำตัวผู้ร้องและหลักฐานมอบให้กับกกต.ปทุมธานีเพื่อทำการสอบสวนไปแล้ว รวมถึงการร้องเรียนการจัดงานบวชเพื่อหวังผลทางการเมืองในทางอ้อมซึ่งการร้องเรียนทั้งหมดส่งให้กกต.จังหวัดก่อนจะลงคะแนนเลือกตั้งนายกอบจ.เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน ทั้งนี้นายชนะนำพยานเข้าให้ปากคำไปหมดแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัด กกต.ปทุมธานีเชิญนายกฤษดาหลีนวรัตน์หรือนายกเบี้ยวนายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาไปแล้วแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้ ขณะที่กกต.จังหวัดแจ้งว่าสามารถสรุปภายในอีก 14 รวมแล้วตั้งแต่วันเลือกตั้งจนสรุปจะใช้เพียง 35 วันเท่านั้นก็จะสรุปผลการสอบสวนทั้งหมดส่งกกต.กลางวันสรุปคือเสร็จสิ้นไม่ถึง 60 วันตามระเบียบของกกต.อย่างแน่นอน